กัน เป็นจั่งใดบาดโรงเรียนมันเขาเป็นจั่งใด ฮะ พี่ไปอยู่มุมพี่ ดมกินก่อนแม่นบ่ บัดนี้แอบอยู่นี่เขาเห็นบ่ เขาเห็นบ่เขาแอบมาเขาจ้องมาเอาใส่วัดปึ๊บ เห็นเขาเห็นบ่เขาเห็นบ่แอบแอบเอา
มึงก็ปิด เอ้ยมึงก็เปิด
เอา ไปคือชาติ
กูทำหมดแดง
ก็จะไปจู่โจมปะนั่นแม่
เบิ่งหัวเดี๋ยวจะทายเอาหัวได้เดี๋ยวนี้
ไปใส่ไหนแล้วเพื่อนนี่ก็กวนอยู่นั่น
เออ
ก็น่ะ
มองหัวเนี่ย
ก็น่ะซักเขา
หัวขึ้นมาชัดนะแต่มันมันเป็นตัวสีเหลืองแค่นั้นแหละ
อืม
ไปแล้วพี่น้องวัยรุ่น ไปแล้วไปแล้ว จับเขากันน่ะ เอาเข้ามาแล้วแอบแอบนี่แอบเอาเขาเห็นบ่ บ่เห็นว่ารวยเดี๋ยวนี้มันหารวยบ่เห็น เอาเห็นแล้วพระรวยอยู่นี่ พระรวยอยู่นี่เอาพระรวยอยู่นี่ ตาสดพระรวยอยู่ไส
เอาไว้หลบรถก่อนลูก
พระรวยรถออกลูก
ได้ละ
รถรถกันนี่ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามอย่าวิ่งข้าม นี่ที่ไรมันเห็นบอมันจะขำมันกะกลับโอ้ย
มาที่ไป
ป๊าด กลับเลยเดี๋ยวนี้พารวย ไม่วิ่งไม่วิ่งรถ รถมารถมาเข้าบ้านเลยงั้นน่ะเข้าบ้านเลย เอา เอา โอ้ยต้อง
เดี๋ยวกำลังข่าว
เริ่มหมดฤทธิ์ยาแล้ว ฟับ <laughs> จับได้แล้วจับได้แล้ว เบิ่งให้แม่เบิ่งแน่หนาดีๆเนี่ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเขาจะให้กันเบิ่งให้ดี เขาจะให้ก็ลองดูดีๆหัว อยู่นิ่งๆถ้าให้แม่ก็ดูนิ่งๆหัวไหนเพิ่น เอฟ ซี นำแน่ เร็วๆเร็วให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเร็วๆเร็ว บนหัวน่ะลูกให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแน่คันนี้ก็ได้โอ้ยอย่าซื้อหลายหลายคันสิให้ก็ให้ เอฟ ซี นำ
เออ ใช่
แต่ว่าตัวนี้อันนี้แล้วนี่ บนหัวนะอย่าได้บนหัวนะ สัดๆแน่น่ะนะ ให้ เอฟ ซี มาบนหัวน่ะคิ้วหน้าบนคิ้วหน้า
วิ่งไม่ได้เลยอะกันตองถ้าเกิดวิ่งไม่ได้ก็คือต้องเป็น
อยู่นิ่งๆนะที่คันสิให้ เอฟ ซี มันนำแน่ลูก
คือตอง เขาได้แบบที่อยากเล่นแล้วนะ ตองเล่นแบบนี้ไหมแบบนี้
แม่นอยู่ทาง
พารวย
สนุก
ทางกกหูนบ่
ตอง ตอง
บออยู่คิวนี่อยู่หมองนี้นี่
เล่นไหมแบบเนี้ย เล่น
สั้นเดี๋ยวยามสิบ่นี่
เบิ่งสิเอาไอ้ หัวมันนี่ เอาไปให้เบิ่งคักๆเบิ่งเอาพี่น้อง
ตองเขาจะทำ
โอ้นั่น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 
นี่นี่เบิ่งเอาอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆให้
เดี๋ยว
เอฟ ซี อยู่ในเพิ่นแหน่ เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เจ็ด บ่เจ็ดกับหนึ่งละงานนี่เห็นตัวเดียวแล้ว
พุ่นอยู่พุ่นบ่ติดพุ่นเด้นั่นน่ะอยู่ข้างเทิงเห็นบ่บอกน้ำกงน้ำดำอีกนั่นน่ะ
บ่มันบ่อยู่
นี่ มองนี่อีกนี่นี่อยู่นิ่งๆมองนี่อีกนี่ในวงนี่เห็นบ่นี่นี่ก็เจ๊คือกันคือกัน
สูงบ่ได้
เขาจะให้ เอฟ ซี เพิ่นนำได้ลูกแบ่งกันแน่แบ่งกันแบ่งกัน
สามตีทางนี่แม่นบ่บ่บ่จับบ่ทันได้ได้บ่ทันได้เห็นโอ้ย
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆกระแสเพิ่นกันอยู่นิ่งๆ แจกกันลูกแจกกัน
บ่แม่นงอกดีเว้ย
ไป
โอ้ย พูดน่ะ
โอ้ยนะ เอาโมจิก็ได้โมจิใส่ละ
เดี๋ยว
โมจิมาดีดิจิอยู่นิ่งๆ
แต่โอ้คักแล้ว ที่นั่นแฮงคัก
เอาจีนิ่งๆนี่จีนิ่งแจกเพิ่นแจกเพิ่นเอานั่นนะ
นั่นแหละแฮงจัง
บ่ต้องแงนบ่ต้องแงนนำ
ไม่ได้ตองเกือบขึ้นที่รับ
อยู่นิ่ง โอ้ย
บ่ได้ดอกถ้ามันสิได้มันสิอยู่ติ้งนิ่งดอก
บ่อยู่จักตัวพี่น้อง
อันนี้คือโหมดอะไรอ่ะ
หูมันหูดี
หมายถึงว่าหัวข้อ
บ่เห็นดอกนั่นมันสิอยู่ช่วงกระมองมันน่ะมันเห็นไข่ๆ
ธรรมดา
โหมดธรรมดาเลยอ่ะ
งับ
เออบ่ได้ซ้ำ
แม่จ้อยเอามาตอนนี้ไหมตัวนี้ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ได้
เอาขางตัวนี้ก็ได้ก็สิไป
สาม
อะไรได้
ที่กูจะขึ้นแล้วแต่มันเลยไปอ่ะ วิวตกไปฝั่งโน้นเลย
มันขึ้นไปที่รับเองรู้จักที่รับในแบบนี้ไหมล่ะ ที่ไหน
เห็นสามหนึ่งมันออกไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ
อยู่ปากตัวนี้ยังเห็นชัดตัวย้ำยิงกล่อง
เออ
ศูนย์สาม
เขาบินเขาไป
น่ะ
เจ้าลงคลิปนี่เลขออกแล้วหรือท่านได้ออกฮึ
มันทันได้ออกวันที่ยี่สิบเอ็ดดิไอ้ที่ว่าน่ะเออ
เมียนฉันมาเห็นคลิปที่หลัง
วันที่บ่ได้บ่ได้เขียนอีหยังนะไงลงไปเลยเห็นบ่วันที่ยี่สิบเอ็ด
เออ
ลงก่อนหวยออกอยู่จ้ะเพราะว่าบ่ได้เขียนหยังมันสิขึ้นวันที่อยู่ข้างล่างเลยคลิปใดคลิปช็อตคลิปใดที่บ่ได้เขียนวันที่ก็ขึ้นน่ะตามนั้นเลย
คลิปที่เจ้าว่านอนนอนแลบลิ้น
ที่นั่นรีบดีน่ะ
เราเห็นเห็นเห็นได้เลขศูนย์สาม
อ่า
เขียวอ่ะ
สัดๆนะ
อ๋อตอนนั้นหลังหลังหวยออกแล้ว
นั่นเลี้ยวฉันเรียกว่า
เออ
มันอยู่ไหน
ป๊า
ตอนนั้นหวยออกแล้ว
อยู่ด้านล่าง
ดมาสัดคักสัดแน่
อันนั้นหลังหวยออก
เออน่าสิเห็นก่อนแม่นเนาะ
มีคนช่วยแล้ว
ไอ้ที่ว่าสามหนึ่งก็คือก่อนหวยออก
เองเกือบได้เขาแล้วอ่ะ
กับไปกับแปดเก้าอีหยังแปดเก้านี่ แค่นี้แล้วจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า
เดี๋ยวตองมาช่วยเขา
มันจอมบุญนะโอ้ย
เอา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 
เอาให้แปดนาทีกัน ขามปีอีกเด้อคันขามปีให้ขับบ้านเลยเด้อบ้านนี่ บ้านไม่ได้เปิดไฟพุ่นน่ะมืดตึ๊ดๆอยู่พุ่นน่ะ
เห็นบ่ว่าสิบ่ใหญ่เห็นบ่หลอนใหญ่มันก็ใหญ่ยากตัวมันยาวแมวตัวนี้
ทุบทุบ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันเริ่มไอ้ตัว ไปบ้านเข้าบ้านปะ เปิดไฟปะไอ้คุ้มมงไก่
ตองดู นี่ฉันออกได้แล้ว เดี๋ยวตองมันต้องเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวตอง น่ะคือที่รัก ที่กูขึ้นไปเมื่อกี้ กูลืมกูอัดคลิปอยู่ อัดคลิปโชว์เท่แต่สุดท้าย บทเท่ อาไม่เท่เลย การถือไฟอ่ะมันช่วยได้ปะ
เขาบ่อยู่นิ่งพี่น้อง
ตองดูเขาทำอีโมดแดน ดูเขาทำเป็นอีโมดแดนดิ ตองดูในสายตา เขาทำอีโมดแดนอยู่ไอ้ตอง
เอาแปดนาที
นกตัวนี้มันเป็นหยังคือห้องเจ๊เต่าเต่าเจ๊เต่าเต่า
<laughs> เจ๊เก้าเก้าเจ๊เก้าเก้าวะ
เต่า นกตัวนี้มันห้องกันนกไม่หยังวะ น้ำใดเห็นแต่มันห้องแบบนี้ก็เจ๊เต่าเต่าเจ๊เต่าเต่ามันนางเถอะ มันจิเก่าเก่า
มันก็ห้องสี่ล้านนกตัวนี้
เออ ฉันว่ามัน
<laughs> อย่าอย่าไปกินของเขา
มันห้องแต่แบบนี้
บ่เอาบ่เอาพอรวย ไม่เอาบ่กินแน่
ขี่แล้ว ขี่แล้วครับ
ไม่มี ใครมาดึงไม่เข้าแถว
คลิปนี้แค่นี้นะจ้าเจอคลิปหน้าจ้า